ลูกมันหรือเปล่าเนี่ยใช่เปล่า มันมีลูกอยู่ใต้ท้องมันนะลูก
อย่าจับนะอย่าจับเหล็กนะ
เห็นไหม ดูจะพ่อพาไปดูลูกมัน ไม่ใช่เห็นลูกใต้ท้องมันปะคะอันนี้มันเป็นแม่เต่าตัวยักษ์นะหนูตายหรือเปล่าเนี่ย
เอาลูกถือ
หนูตายปะคะเนี่ย ใช่ปะคะ ตายปะเนี่ยหงายท้องเนี่ยอ้าวแม่กับลูกวิ่งไปไหนรอพ่อด้วยไปไหนกัน ไม่รู้ไปไหนแหละอุ้ยมีไข่จระเข้ด้วยนี่ วันนี้จะมาแกะไข่จระเข้กันแต่ว่าเขาบอกว่าไม่
ณชามาแล้วค่ะ
ณชาจะไปไหนนะ ไปดูอะไรนะ
ดูเต่าละ
ไหนเต่ายักษ์อ่ะไหนเต่ายักษ์ โอ้โหเนี่ยเต่ามันกกลูกมันหรือเปล่าเนี่ยใช่เปล่า มันมีลูกอยู่ใต้ท้องมันนะลูก
อย่าจับนะอย่าจับเหล็กนะ
เห็นไหม ดูจะพ่อพาไปดูลูกมัน ไม่ใช่เห็นลูกใต้ท้องมันปะคะอันนี้มันเป็นแม่เต่าตัวยักษ์นะ แม่เต่าตัวยักษ์คอยปกป้องลูกอยู่นะใช่ไหม ใช่ปะตัวใหญ่ไหม กินได้ไหมเต่าเนี่ย <laughs> เอา ไหนอ่ะ
ไม่รักคุณอีก
ไหนแล้วคุณ อ้าวนี่แรคคูนอีกตัวหนึ่งนี่นา แรคคูน ทำอะไรกันทำอะไรกัน
นู่นนู่นแล้วบิดอยู่นู่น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 ไปนู่น
นี่ไง
เอาไม่ไปให้ตัวนู้นเหรอ
ตัวไหนอ่ะ อาราชา
เอานะจ๊ะให้ เฮ้ย นี่ต้องหยิบเอาย่าถือหนูหยิบส่งใส่
ชาหยิบผักให้เขาหยิบผักให้เขานั่นแหละ กินไหมกินไหมกินไหม โอ้โหโอ้โหย่างกันใหญ่เลย ย่างกันใหญ่เลยย่างกันใหญ่เลย
หยิบสิคะหยิบสิคะหยิบทีละชิ้นค่ะ ล้วงหล่นจะได้
โอ้โห มันกินไหมเนี่ย โอ้โหกินแครอทณชากันใหญ่เลยแย่งกันใหญ่เลยอ้าวหนูตาย หนูตายหรือเปล่าเนี่ย
เอาลูกถือ
หนูตายป่ะคะเนี่ย ใช่ป่ะคะ ตายป่ะเนี่ยหงายท้องเนี่ย
นอนแล้วครับผม
นี่ไงแม่น
อะไร
แม่น
เหม็นอะไร
แม่น
เหม็นเหรอ
นี่ไง แม่นตาเช้าหรือตอนกลางคืน
ฮะ
แม่นตาเช้าหรือตอนกลางคืน
แม่เป็นสัตว์กลางวันหรือกลางคืนจะถามแบบนี้ใช่ไหม <laughs> เป็นสัตว์กลางคืนใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันทำไมมันตื่นตอนเช้า
อ๋อนั่นน่ะสิพ่อก็ไม่รู้ถามพี่เขาถามพี่เขา นี่พี่คนนี้
หิวหรือเปล่าเห็นไหมเขาหิวหรือเปล่าเขาหิวนมหิวน้ำ
เขาหิวน้ำเขาเลยตื่นมากิน
ได้ครับผม
ไปให้อาหารอะไร
นี่นะจ๊ะ
มาชาให้อาหารอะไรโอ้โหมันล้อชามเต็มเลย โอ้มันจะกินกล้องพ่ออีกแล้วตัวนี้มันจะกินกล้องพ่อโอ้ย อ้าวลุยให้อาหาร
พี่ใหญ่ได้พี่ใหญ่ขอนะครับ
นั่นน่ะพี่ตัวใหญ่เขาขอแล้วไปให้พี่เขาเร็วเนี่ย เขาไม่ทำอะไรหรอกเขารัก
ขอเฉยๆขอ
อ่ะย่าจับตะกร้าให้แล้วย่าจับมือหนูจับตรงนี้นะคะเออจับยาวๆค่ะแล้วส่งให้พี่เขาค่ะ อ่ะ
โอ้โหมาโอ้
อุ้ยนางสาร
โห ดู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 โอ้โห
อุ้ยมือนี้นะชามือ
งู
มาหยิบขึ้นมา
งูก็กล้วยหล่นเลยกล้วยหล่นลูก กลัวเหรอกลัวเหรอ ให้ย่าให้
ไม่มันกินกล้อง
อะไรมันจะกินกล้องให้มันกิน
ไม่ มันกินกล้อง
ไม่ให้มันกินกล้องใช่ไหมโอเคโอเคอ้าวแม่กับลูกวิ่งไปไหนรอพ่อด้วยไปไหนกัน ไม่รู้ไปไหนแหละมีไข่จระเข้ด้วยนี่ วันนี้จะมาแกะไข่จระเข้กันแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่เทศกาลนะครับมาพฤษภาคมมิถุนาเท่านั้นนะ รอบนี้นะชาเลยอดเลย โอ้ดูตัวนี้ดิ โอ้ยพ่อก็ว่ารีบวิ่งมาทำอะไรกัน มาให้อาหารช้างนี่เอง มาให้อะไรคะมาทำอะไรคะ ไปให้อาหารช้างกันไป กล้าหาหรือเปล่า เฮ้ยอันนี้อะไรมาจุ๊บ จุ๊บปากนะชาเป็นรอยปากเลยใครจุ๊บ
จะถ่ายวิดีโอคนถ่าย
เฮ้ย มันจะกินกล้องพ่อแล้วว้ายช้างจะกินกล้องพ่อ ช้างจะกินกล้องพ่อ เอ้าย่าไม่กล้าซะแล้วให้หลานให้แทน
อะไรหล่นเต็มเลย
อ่ะให้ นั่น
มานะชายื่นอันนี้อันนี้อันนี้เออนั่นแหละให้ได้ให้ได้เดี๋ยวย่าจับให้ เออ นี่ให้ชามา มาให้ตรงนี้มั่งให้ตรงนี้มั่ง อันนี้มันสองใบให้ไปเลยให้ไปเลยสองใบ
อ่า
เอานี่หนูให้พี่นี่
โอ้โหช้างกล้าหาญกล้าให้ช้างนะตัวใหญ่มาก โอ้โหช้างยืดสุดๆแล้ว
นัชชาขยับเข้าไปใกล้ๆพี่สิลูก จ้าสิลูกอ่ะนี่ถืออันนี้ถือนี่ให้พี่เขาเลย
ช้าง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 ดูปากช้างอ้าปากอ้าปาก ดูปากช้าง
ไปใกล้ๆเลยไม่ต้องตีเข้าไปใกล้เลย
อืม
จับอย่างนี้
อืม
ไม่ต้องกลัวลูกพี่ช้างใจดีก็รักนะชา เอาให้พี่ตัวนี้อันนี้ อ่ะ ไอพี่เขา
โอ้โหจมูกใหญ่ไหมช้างจมูกใหญ่ไหม โอ
ใกล้ๆสิ้ลูก
เฮ้ยเขากำลังตักอะไรอยู่นะ เขากำลังตักอะไร
เห็นไหม เอาเร็วๆเข้านะชาย
โอ้โหตักอะไรมันนี่นะ
เนี่ยดูย่าดิย่าไม่กลัวเลยเห็นไหมเนี่ย ชาเร็ว
ตัวใหญ่ไหมช้างตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมคะช้างตัวใหญ่ไหม
ยื่นไปตั้งขนาดนี้นะคะเธอ
อย่าให้อาหารช้างใหญ่
ให้พวกเดียวกันนะชานี่เช็ดมือย่าตักมาเมื่อกี้
พอจับโอ้โหนักอุ้ยแข็งมากอุ้ยไม่ยอมให้จับด้วย
เช็ดให้หมดสิลูกเช็ดดีๆสิลูก
หวงงวงนะครับหวงงวงจับไม่ได้
โอ้น้ำลายหยดมันนี่เลยนะเธอ น้ำลายช้าง
โอ้ยตกใจ โอ้โหย่าจับมือกับช้างนะครับจับมือกันณชาย่าทำอะไรช้างอ่ะย่าจับมือได้ไงณชาจับไหมจับไหม จับไหมคะ โอ้ยตาตากังวลมีกังวลจับไหมจับไหม ไม่จับนะโอเคโอเคกังวลกังวลกลัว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  โอ้โหตัวนี้เต้นณชามาดูช้างเต้นแล้วลูก ช้างมันเต้นเนี่ยช้างเต้น ณชาช้างมันทำอะไรคะนี่ช้างทำอะไรคะพี่ช้างทำอะไร พี่ช้างเขาเต้นใช่ไหม
เห็นนะคะ
ณชาจะไปดูอะไรคะ ดูอะไรคะ งูเหรอไปดูงูกัน นี่ มุมงูเขาบอก อันนี้มันไส้เดือนนี่ไส้เดือนหรือเปล่า ใช่ป่ะ นี่ไงงู เห็นไหมเห็นไหม
จับอย่าจับอย่าจับวัวโดน
โอ้ย มีงูด้วยนะทุกคนทีเนี้ย เฮ้ยแม่ทำอะไรแม่ทำอะไร มันกัดนะแม่นะ แม่กำลังเล่นกับมันครับ บอกแม่ระวังด้วยนะเข้าใจป่ะ
ไปนอนต่อ
<laughs> นี่อันนี้งูอะไรก็ไม่รู้งูเหลือม
ไม่หิวโล่งครึ่งลอกคราบ
โอ้ดูตัวนี้สิสีขาวเลย <laughs> แม่ชอบไปแหย่งูมันก็กัดเอา อุ้ยตัวนี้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 สีสวยตัวนี้สีสวยอันนี้เป็นก้อนโรตีเลย
เห็นไม่เปียกแล้วเนี่ย
ณชาตัวนี้จะออกจากกรงแล้วว่ะลูกมันจะออกจากกรงแล้วว่ะ ตัวนี้จะออกจากกรงแล้วอะ เฮ้ยโดนแน่โดนแน่
ไว้
เฮ้ยตัวนี้มันอะไรอะ แม่โดนแล้วแม่โดนแล้วอุ้ยนั่นนั่นนั่น เฮ้ยตัวนี้ดุตัวนี้ดุ <laughs> เอ้ยงูอะไรเนี่ย
มันหลับ
อันนี้งูอะไรอ่ะ งูอะไรอ่ะไม่ใช่งูล่ะตัวอะไรอ่ะ แม่งูอะไรณชางูอะไรคะเนี่ย
มันใช่งูไหม
ใช่งูไหม
เขาเรียกอะไรแล้วนะ เขาเรียกอะไรนะ
บาย อันนี้ตัวอะไรคะ อันนี้ล่ะแรบบิท ปลา เม่น เนี่ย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  อะไร อะไร ฮะ อะไรนะ วาย Ready go โอ้โหเหยียบเต่าเลยนะณชามาเดินด่านนี้ไหมลูกมาเดินด่านนี้ไหมทรงตัว มาทรงตัวไหมคะ แม่ไม่มาทรงตัวไหมคะเร็วพี่เขาทรงตัวแล้วเร็วลุย Ready set go เฮ้ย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 โอ้โหสุดยอดสุดยอด ว้ายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ Ready go ตั้งใจสุดๆ เย้ ด่านต่อไปด่านต่อไป ยากไหม ไม่แน่หรอกน่าจะยากนะ มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะลูก โดดเลย เย่ต่อไป ต้องอยู่ในวงกลมนะอยู่ในวงกลมนะ เออ สุดยอดนั่นแหละ ว้าว เย่เย่เย่สุดชนะยังชนะยัง